Hey yo what's up bro วันนี้เราจะมาสอนเล่น UMP แบบยิงหัวรูดหัวตึงๆแล้วก็แบบสับปืนกันนะทุกคน ซึ่งมันเป็นอะไรที่เล่นง่ายมากเลยซึ่งหลายๆคนก็อาจเล่นเป็นแล้ว แต่ที่มันมีต้นกำเนิดของคลิปนี้ก็คือตอนนี้ในโซนก็มีคนที่เล่นไฮไลท์น้อยมากก็เลย จะมาบอกสำหรับคนที่อยากเล่นไฮไลท์ ว่ามันเล่นไม่ได้ยากเลย คุณไม่ต้องไปจำเป็นต้องไปรหัสตึงๆ คุณมีแค่รหัสไกลๆรหัสหนึ่งสร้างใหม่เลยก็ได้ นี่ครับนี่ เราจะมาสอนขั้นตอนการเป็นสายไฮไลท์แบบเต็มระบบเลยนะครับวันนี้ เป็นสายไฮไลท์ก็คือ ที่ช่องอื่นก็สอนว่านี่ต้องเล็ง แบบตัว L ตัว S ตัว I ไม่ต้องแค่ดึงขึ้นไปเลย เนี่ย วางไว้ตรงไหน ช่างแม่งดึงขึ้นไปเลย นะ ง่ายๆ ดึงขึ้นไป ดึงขึ้นไป ไม่โดนก็ดึงขึ้นไป แล้วก็คือมันมีทริคหนึ่งในการยิงหัวก็คือเดินเข้าไปแล้วก็ เนี่ยนะครับ ตายแล้ว นี่อันนี้ทริคง่ายมากในการลูดปืนเนี่ยมันง่ายยิ่งกว่ายิงปืนนัดเดียวซะอีกนะ ง่ายมาก ถ้าเราวางเป้าประมาณนี้ มันก็จะโดนตัว ทริคง่ายๆในการวางเป้าคือวางประมาณตรงนี้และถึงตรงนี้ แล้วก็ตรงนี้นะ ก็คืออย่างนี้เลย เนี่ยสองนัดตายแล้ว แดงๆสองแปะที่ตาย นี่ไม่โดนเลย เนี่ยอย่างน้อยมันต้องได้สักแปะนึงแหละ เนี่ยสองแปะนี่คือตาย เนี่ยเอาได้หลายแปะก็ตาย ในโคตรหลายแปะก็ตาย แล้ววิธีเล่นแบบสับปืนก็คือวิ่งไง ปั๊บยิงปุ๊บตายหนึ่งโดดสับ ตายสองโดดสับ ตายสามโดดสับ ตายสี่โดดสับ ตาย ทำแม็กหมดก็นั่นแหละตามยถากรรม โอเคมันไม่มีอะไรยากเลยในการเล่นสายไฮไลท์ก็จะแต่งตัวไงก็ได้มึงจะเอา skin ปืนที่เฮียมาเล่นอะไรก็ได้นะครับ แล้วก็สอนลูดปืนไปแล้วก็เราจะมาทางด้านของปืนลูกซองกันบ้าง ปืนลูกซองนี่ก็เล่นไม่ได้ยากเลย ก็เหมือน Desert เลยก็ ดึงขึ้นไป ดึงขึ้นไป แค่นี้เอง ดึงขึ้นไป เห็นไหมเห็นไหมเห็นไหม ถุย ดึงขึ้นไป ดึง นี่ก็ฟาดตัวเช่นเคย นี่นะสองนัดก็ตายนะบอกก่อนรู้นะทุกคน ก็พอแค่นี้ ก่อนนะสำหรับวันนี้ ถ้าใคร ดูคลิปผมแล้วได้เล่นไฮไลท์ไปเลยก็ มาคอมเมนต์กัน ว่าหลายคนก็เพิ่งกลับมาเล่นเกม Free Fire แล้วก็อาจจะลืม trick นะ เพราะว่าไม่รู้ว่าเกม Free Fire ไม่เหมือนเมื่อก่อนแล้ว หลายคนก็เริ่มเล่นน้อยลงนะครับ โอเค
Vrei să pleci și să nu spui, dar am aflat.